เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณ กาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านสืบสานปณิธานธรรม ซึ่งเป็นชีวประวัติของพระเถราจารย์ซิงหวิน แห่งวัดโฝกงซันนะคะ ในตอนที่แล้วท่านก็ได้ไปอยู่ที่เมืองอีหลัน ซึ่งตอนแรกๆท่านก็ไปบรรยายธรรม แต่ต่อมาท่านก็ไปอยู่ที่ วัดเหลยอิน ซึ่งก็จะมีผู้ที่มาก่อกวน มาลองภูมิท่านบ้าง ด้วยท่าทีที่อวดดีจองหองต่างๆนานา แต่ต่อมาคนเหล่านี้ก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาฟังต่อกันเลยค่ะ สืบสานปณิธานธรรม ชีวประวัติคณาจารย์ซิงหวิน ผู้แต่ง ฝูจืออิง ผู้แปลอาจารย์อุสาโลหะจรูน ผู้ตรวจทาน ภิกษุณีอัมพิกาอัคคชินยาน จัดพิมพ์โดยมูลนิธิส่งเสริมพุทธศาสนาเพื่อสังคม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ พำนักอยู่ที่อีหลันไม่นาน ท่านเจ้าพระคุณจึงเริ่มเข้าใจและมองเห็น ดูจากแนวทางยุทธศาสตร์การพัฒนาพุทธศาสนาแล้ว ท่านเห็นว่าชาวเมืองอีหลันค่อนข้างจะยึดติดกับวัฒนธรรมท้องถิ่น ไม่ใช่จะเปลี่ยนกันได้ง่ายๆ แต่เมื่อยามใดที่สามารถเปลี่ยนแปลงกล่อมเกลาได้สำเร็จ จะกลับกลายเป็นกำลังหลักที่ซื่อสัตย์ของพุทธศาสนา ดังนั้นท่านจึงใช้ที่นี่เป็นห้องทดลองทำการบ่มเพาะพุทธศาสนาเพื่อมนุษย์ไปทีละย่างก้าว ก้าวแรกคือก่อตั้งชมรมสวดมนต์ขึ้น ในยุคปี 50 สถิติของชาวบ้านที่ไม่รู้หนังสือมีมาก การสวดมนต์เป็นทางที่เข้าถึงพุทธธรรมได้สะดวกที่สุด จึงจัดคฤหัสถ์ชายหญิงรวมกลุ่มกันสวดมนต์ขึ้น กล่าวอีกแง่มุมหนึ่งคือ วิธีการนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการขยายการศึกษาสู่ชาวบ้าน ช่วยให้ผู้ที่ไม่รู้หนังสือ มีโอกาสหยิบบทสวดมนต์ขึ้นมา สวดท่องไปทีละตัวอักษร เพื่อให้สานุศิษย์มีที่ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ฟังธรรมร่วมกัน ท่านเจ้าพระคุณจึงตัดสินใจ ปลูกสร้างธรรมศาลาขึ้นหลังหนึ่ง จากการหาทุนสมทบอยู่หลายปี ในปีคริสต์ศักราช 1956 ธรรมศาลาของชมรมสวดมนต์อีหลันสร้างเสร็จ ท่านจังเจียองค์อวตารและพระเถระจากวัดต่างๆ มาร่วมอวยพรยินดีที่อีหลัน พุทธศาสนิกชนท้องถิ่นถือเป็นเกียรติที่มีส่วนร่วมด้วย พระประธานที่ประดิษฐานบนแท่นบูชาในธรรมศาลา เป็นผลงานการแกะสลักยุคแรกๆ ของหยางอิงเฟิง ปฏิมากรเอก คุณหยางอิงเฟิงเองก็เป็นชาวอีหลัน ดูตามพัฒนาการพระพุทธศาสนาของเมืองอีหลัน ซึ่งนับตั้งแต่มีธรรมศาลา สานุศิษย์นับวันเพิ่มมากขึ้น และเริ่มมีกิจกรรมการบรรยายธรรมเป็นลักษณะประจำ เวลาประกาศข่าวเชิญชวน จะมีลูกศิษย์2 คน หามไม้กระดานแผ่นหนึ่ง บนกระดานเขียนตัวอักษร4ตัวใหญ่ๆว่า เชิญร่วมฟังธรรม ลูกศิษย์อีกคนตีกลองในมือ เดินไปเป่าร้องไป เพื่อเรียกความสนใจ ธรรมศาลานับได้ว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธศาสนาของอีหลัน คนท้องถิ่นไม่มีใครไม่รู้จัก แม้ถึงทุกวันนี้ บนป้ายของสถานีรถที่ประตูทิศเหนือ ชื่อสถานีนี้ยังคงเขียนว่า ธรรมศาลา ก้าวต่อมาคือส่งเสริมศักยภาพของพุทธยุวชน ตัวท่านเจ้าพระคุณไม่ถนัดในการร้องเพลง แต่รู้ความต้องการของเยาวชนว่าชอบร้องเพลงคบเพื่อนฝูง ท่านจึงได้ก่อตั้งคณะเสียงเพลงสรรเสริญพุทธคุณขึ้น เป็นวงแรกของไต้หวัน ตัวท่านเองเขียนเนื้อร้อง เชิญอาจารย์หยางหยงผู่แต่งทำนองให้ พอมีเพื่อนยุวชนมาท่านก็ยกเก้าอี้เทน้ำชาให้ เพื่อให้เยาวชนมีผลเก็บเกี่ยวที่มีคุณภาพ จึงได้ก่อตั้งกลุ่มเรียงความขึ้น เนื่องจากท่านมีพื้นความรู้ในด้านภาษาวรรณกรรมเป็นอย่างดี เวลาตรวจเรียงความจะจริงจังรวดเร็ว จึงได้รับความชื่นชมจากหนุ่มสาวปัญญาชน ลูกศิษย์รุ่นแรกของท่านพระธรรมจารย์ฉือหุยผู้ได้ฉายาว่านักปราชญ์หญิงในวงการพุทธศาสนา ยอมรับตามตรงว่า แรกๆที่ไปใกล้ชิดอาจารย์ ไม่ใช่เพราะอยากศึกษาพุทธศาสนา แต่ไปเรียนเรียงความ ในบทความเรื่อง อยู่รับใช้แปลงาน 20 ปี ของพระธรรมจารย์ฉือหุย ได้รำลึกถึงความรู้สึกของกลุ่มเพื่อนๆยุวชนในสมัยนั้นว่า ตอนนั้นท่านอาจารย์เป็นผู้นำชมรมสวดมนต์อีหลัน มีกิจกรรมหลากหลายดึงดูดคนหนุ่มสาว ในกิจกรรมเหล่านี้ เพราะการพูดจาสุภาพ ความคิดเฉียบคม ความรู้กว้างขวางของท่านอาจารย์ ได้สั่นคลอนความรู้สึกของอาตมาอย่างสุดประมาณ ความซาบซึ้งไม่มีอะไรจะเทียบได้ ทุกวันตอนเช้า พวกเราจะเอาเรียงความที่เขียนเสร็จ ไปใส่ไว้ในลิ้นชักโต๊ะบูชาในอุโบสถวัดเหลยอิน วันที่สองใส่บทที่สอง พร้อมกับหยิบเรียงความของเมื่อวานกลับ ในสมุดเรียงความจะเต็มไปด้วยตัวแดง ซึ่งมีทั้งคำชมให้กำลังใจคำชี้แนะ พอได้กลับมา พวกเราจะรีบแบ่งกันอ่าน ดีใจจนเนื้อเต้น ผ่านไปช่วงเวลาหนึ่ง ท่านอาจารย์ก็เรียกประชุมพวกเรา อธิบายเทคนิควิธีการเขียนเรียงความต่างๆให้ ชี้ให้แต่ละคนได้เห็นจุดดีจุดด้อยในเรียงความของตน ก้าวต่อไป ท่านยังได้หว่านเมล็ดพุทธะลงไป ในกลุ่มยุวชนที่เล็กลงไปอีกรุ่น ไม่เพียงจัดตั้งชมรมนักเรียนให้กับนักเรียนชั้นมัธยมต้นและมัธยมปลาย หากยังได้ก่อตั้งกลุ่มเสริมวิชาวิทย์ศิลป์แสงทองให้กับเด็กยากจน โดยขอให้สานุศิษย์ที่เป็นครูในโรงเรียนเป็นอาสาสมัคร แนะแนววิชาภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ เคมีฟิสิกส์ เป็นต้น เด็กเหล่านี้ได้เป็นที่ประจักษ์ชัดว่า ลูกหลานพุทธะไม่เสียคน ทุกคนพยายามไต่เต้าไปสู่ที่สูง ซึ่งได้มีส่วนเปลี่ยนแปลงทัศนคติต่อพุทธศาสนาของผู้ปกครองจำนวนไม่น้อย คุณเจิ้งสือเหยียน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการสามัญในคณะกรรมการฝึกอบรมการสอน กระทรวงศึกษา ไม่กี่ปีมานี้ได้กลายเป็นนักเขียนหนังสือชาญวิทยาที่มียอดขายสูง ที่เป็นเช่นนี้เพราะเป็นเด็กที่กลุ่มเสริมวิชาเคยช่วยเหลือ เขาเคารพและสนับสนุนความเข้าถึงจิตใจยุวชนของท่านเจ้าพระคุณ ที่ท่านคิดค้นกิจกรรมต่างๆ มาดึงดูดนักเรียน ขณะเดียวกันก็มีความเป็นกันเอง มักตบบ่าเด็กๆด้วยความสนิทสนม นั่งพูดคุยกับพวกเขา สร้างความอบอุ่นให้บังเกิดขึ้นในจิตใจของคน ทำให้เมื่อเลิกเรียนแล้ว ทุกคนจึงอยากจะมุ่งไปที่นั่น นักเรียนจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกชมรมนักเรียน หลายปีต่อมาวัดโฝกวงซันได้จัดงานประชุมฌานวิทยาสากลครั้งที่หนึ่ง ท่านเจ้าพระคุณซิงหวินเห็นคุณเจิ้งสือเหยียนที่ได้รับเชิญมาร่วมงานด้วย ท่านยังจำเด็กกลุ่มเสริมวิชาคนนี้ได้ กล่าวทักทายด้วยความจริงใจว่า อ๋อ กิ่งหลิวที่ไม่ได้ตั้งใจปักในตอนนั้น กลายเป็นที่ให้ร่มเงาในยามนี้แล้ว อาตมาดีใจมากที่ได้พบคุณ ถ้าจะกล่าวในมุมมองของนักการตลาดปัจจุบัน ท่านเจ้าพระคุณได้นำหลักการแบ่งเขตการตลาดมาปรับใช้นานแล้ว อีกทั้งยังถนัดในการบ่มเพาะการบริโภคที่เคยชิน ท่านเห็นว่าควรปลูกฝังพุทธศาสนาแต่เนิ่นๆ จึงจะบ่มเพาะนิสัยคนคนหนึ่งให้มีความเมตตากรุณาตั้งแต่เล็ก ดังนั้นขั้นต่อมา ท่านจึงได้เปิดกลุ่มอนุบาลขึ้น โดยมุ่งเป้าไปที่เด็กประถมและเด็กก่อนวัยเรียน ต่อมาขยายเป็นโรงเรียนวันอาทิตย์ โดยมักจัดให้มีการแข่งขันวาดรูป การใช้แรงงาน งานฝีมือ คัดลายมือ เรียงความ เป็นต้น หว่านเมล็ดพุทธะลงในจิตใจของเพื่อนเด็กๆ พระธรรมจารย์อีคงที่จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยโตเกียว ปริญญาโทสาขาปรัชญาจากอินเดีย คือผู้ที่เริ่มใกล้ชิดกับพุทธศาสนาในชั้นอนุบาลนี้ ท่านออกบวชภายหลังจบมหาวิทยาลัยได้2 ปี ติดตามพระอาจารย์มาจนบัดนี้เป็นเวลา 20 ปีแล้ว ท่านได้ย้อนคิดถึงตอนอายุ 4-5 ขวบ ติดตามพี่สาว2 คน เข้าๆออกๆวัดเหลยอิน ท่านเห็นว่าพระอาจารย์ซิงหวินรู้ซึ้งในหลักการของอยากให้คนเข้าถึงธรรมต้องมีอุบายชักจูง เด็กเล็กๆ แรกทีเดียวไม่เข้าใจเรื่องพุทธ ไม่พุทธ แต่เมื่อได้ไปแล้วก็จะได้ของรางวัลไว้ผูกสัมพันธ์ เช่นกระเป๋าใบเล็กๆ ซิ่วท้อ หรือขนมหัดพุทธ ที่ทำจากแป้งสาลี ในยุคที่ไม่มีขนมกินเล่นเช่นสมัยนั้น ด้วยความตะกละร่าเริงสนุกสนานของเด็กเล็กๆ จึงสามารถนั่งสวดมนต์ได้นานถึงหนึ่งชั่วทูป นานๆไปจึงได้ซึมซับพุทธธรรมจากการอบรมสั่งสอนโดยปริยาย พระธรรมจารย์กล่าวด้วยเสียงร่าเริงว่า คนส่วนใหญ่อาจจะออกบวชเพราะได้กินขนมหัดพุทธนี้ก็ได้ กับสานุศิษย์ทั่วๆไป ท่านจะใช้ความขยันติดดิน จริงใจ กระตือรือร้นในการเอาชนะใจคน เพราะไปอีหลันคนเดียว พระหนุ่มเช่นท่านจึงต้องรับหน้าที่หลายตำแหน่ง เหมาหมดทั้งงานภายในภายนอก กิจกรรมการบริกรรมอมิตภะ7 วันก็ท่าน จัดเตรียมศาลาบรรยายธรรมก็ท่าน ต้มผักอรหันต์ก็ท่าน เคาะให้สัญญาณการสวดมนต์ก็ท่านอีก แม้กระทั่งลิงตัวหนึ่งที่สถานอนุบาลเอื้ออารี เครือข่ายของวัดเหลยอินเลี้ยงไว้ หลุดหนีไป มีคนร้องตะโกนว่า ท่านอาจารย์ลิงหนีไปแล้ว ช่วยจับลิงไว้ด้วย ท่านก็ต้องรีบวางงานที่อยู่ตรงหน้า ไปช่วยตามจับลิงกลับมา ด้วยวัยยังไม่ถึง30 ปีดีของท่านเจ้าพระคุณ เต็มไปด้วยความตั้งมั่นในการเผยแผ่พุทธธรรม เมื่อว่างจากงานที่ล้นมือ ก็มาจัดทำวารสารเหยินเซิง ควักกระเป๋าซื้อเอง หลายร้อยเล่มไว้แจกชาวบ้านทุกเดือน หลังจากรับทำวารสารรายปักเจียซื่อแล้ว ตัวเองยังต้องออกไปหาคนสั่งจอง ได้รับค่าต้นฉบับมานิดหน่อย เทกระเป๋าซื้อสร้อยเงินที่ร้อยรูปสวัสดิกะ แจกเพื่อนเยาวชน หวังว่าพวกเขาจะห้อยติดตัว และมีความรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นพุทธมามกะ สมุดแต่ละเล่ม ดินสอแต่ละแท่ง ที่ชมรมนักเรียนหรือกลุ่มอนุบาลใช้กัน ล้วนเป็นเงินที่ท่านหลังขดหลังแข็งเขียนต้นฉบับได้มาขยันอดทนมาหลายสิบปี ในที่สุดก็มีโอกาสได้ทดสอบผลเก็บเกี่ยว ปีคริสต์ศักราช 1958 พุทธศาสนิกชนทิเบต โดยการนำของท่านดาไลลามะ ทำการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ เพื่อต่อต้านและปกป้องศาสนา โดยมุ่งเป้าไปที่การทำลายล้างพุทธศาสนาในแผ่นดินใหญ่ พอดีตรงกับวันวิสาขบูชา ท่านเจ้าพระคุณซิงหวินตัดสินใจจัดเดินขบวนถือโคมไฟในตอนกลางคืน ให้แต่ละหมู่บ้าน จัดรถบุพชาติ1 คัน วนรอบอีหลันเป็นระยะทาง 48 ลี้ ในตอนนั้นประชากรอีหลันมีเพียง 50,000 กว่าคน มีผู้มาร่วมเดินในขบวน 30,000 กว่าคน ตรอกซอยว่างเปล่า คนแย่งกันมาชมขบวนเป็นที่สนุกสนาน การนำเสนอสิ่งใหม่เช่นนี้เท่ากับเปิดโลกทัศน์ให้แก่ชาวบ้านเป็นครั้งแรกที่พุทธศาสนิกชนได้เข้าใจถึงความหมายของสามัคคีรวมพลัง นับแต่แรกที่ปักหลักอีหลัน เป็นเวลา 12 ปี การที่ภิกษุต่างถิ่นรูปหนึ่งกับชาวป่าเมืองดอยผู้บริสุทธิ์ ได้ผสานรวมเป็นหน่วยเดียวกันอย่างแน่นแฟ้น มีความผูกพันลึกซึ้ง ทุกครั้งที่มาไม่มีคนรับ ทุกครั้งที่ไปไม่ต้องคอยส่ง นี่คือความรู้สึกของบ้าน แม้ว่าจะจาริกไปทั่วโลก แต่ใจของท่านยังคงอยู่ที่อีหลันชั่วนิรันดร์ มีอยู่ครั้งหนึ่งในระหว่างพูดคุยกัน อิ๋วศรีคุณ ในอำเภออีหลันกล่าวขึ้นว่า ท่านและอายุที่อีหลันของท่านเจ้าพระคุณพอๆกัน คือ ท่านบอกว่า ตอนที่ท่านเจ้าพระคุณมาที่อีหลัน ประมาณว่าผมเพิ่งเกิด ท่านเจ้าพระคุณซิงหวินมีความรักความผูกพันกับอีหลันเป็นแน่นแฟ้น ท่านเคยอยู่ที่วัดเหวียนหมิงในเจียวซี เขียนชีวประวัติมหาสาวก10 ความยาว10,000ตัวอักษรจีนเสร็จภายในวันเดียว ถึงทุกวันนี้ยังคงคิดถึงอารมณ์ความรู้สึก ตอนที่เดินเล่นริมฝั่งแม่น้ำในยามเย็น ที่ท่านวางปากกาพักมือ อีหลันเองก็ใช้จิตใจโอบอุ้มท่านเจ้าพระคุณ ศิษย์เอกที่มีคุณภาพรุ่นแรกเกือบทั้งหมดเป็นชาวอีหลัน เช่นท่านซินผิงในฝ่ายภิกษุ ฝ่ายภิกษุณี เช่น ท่านฉือจวง ฉือเจีย ฉือหุย ฉือหยง เป็นต้น ซึ่งประกอบขึ้นเป็นศูนย์กลางการดำเนินนโยบายอันสำคัญของโฝกวงซันในปัจจุบัน ไม่แปลกใจเลยที่มีคนจำนวนมากเปรียบเทียบว่า อีหลันเป็นโรงเรียนทหารหวางผู่ของท่านเจ้าพระคุณ สานุศิษย์กลุ่มนี้ก็คือ5ทหารเสือ ปัจจุบันลูกศิษย์ฝ่ายคฤหัสถ์ที่จงรักภักดีที่สุดของโฝกวงซันส่วนใหญ่ก็มาจากอีหลัน คุณเวิงทรงซัน เด็กฝึกงานทาสีในตอนนั้น ปัจจุบันเปิดศูนย์ศิลปะพุทธศาสนาจีน ผลประกอบการปีก่อนโน้นกว่า300ล้านหยวน คือหนึ่งในจำนวนนั้น 30-40 กว่าปีก่อน เพราะท่านเจ้าพระคุณเป็นคนสนับสนุนให้กำลังใจ ให้เขาฝึกฝนการแกะสลักพระพุทธรูป คุณเวิงทรงซันจึงได้มีทุกวันนี้ ปีก่อนโน้นมหาวิทยาลัยโฝกวงซันจัดกองทุนหาเงินสร้างโรงเรียน เขาประเดิมถวายให้ก่อน1 ล้านหยวน อีกทั้งยังขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งที่ให้โอกาสเขาได้ตอบแทนพระคุณ ไม่มีวัดเหลยอิน ก็ไม่มีวัดโฝกวงซัน ไม่มีโฝกวงซัน ก็ไม่มีธรรมสถานนับร้อยแห่งที่กระจายอยู่ทั่วภูมิภาคทั้งในและต่างประเทศ และยิ่งไม่มีศิษยานุศิษย์หลายพันรูปที่ออกบวช และญาติโยมอีกหลายล้านคน ในพระอุโบสถวัดเหลยอิน ประดิษฐานพระไวโรจนะพุทธะ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดพระธรรมกายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นเครื่องหมายแสดงว่า วัดเหลยอินคือที่มาของแหล่งกำเนิด อีหลันวนานครที่ตั้งอยู่มุมทิศตะวันออกเฉียงเหนือของไต้หวัน ได้เลี้ยงดูพระเถระรูปหนึ่ง จนมีชื่อเสียงในระดับโลกในเวลาต่อมา และกลายเป็นแหล่งน้ำหล่อเลี้ยง ให้ภารกิจทางพุทธศาสนาของวัดโฝกวงซันเติบใหญ่ เจริญรุ่งเรืองขึ้นด้วย หากจะกล่าวว่า อีหลันคือเบ้าหลอมของพุทธศาสนาไต้หวันสมัยใหม่ ก็สมควรจะยอมรับอย่างน่าชื่นตาบานขณะพระพุทธเจ้าตรัสรู้มีพระชนมายุ 35 ชันษา พระเถระจีน สมณะเสวียนจั้ง หรือพระถังซัมจั๋ง ผู้มีชื่อเสียงลือลั่น ขณะไปสืบพระศาสนาที่ชมพูทวีป มีอายุไม่เกิน 26 ปี ท่านเจ้าพระคุณซิงหวินก็อยู่ในวัย 30 ปีพอดี ซึ่งนอกจากความเอาใจใส่ไม่เมินเฉยต่ออนาคตของพระพุทธศาสนาแล้วยังมีความคิดสร้างสรรค์จินตนาการกว้างไกล อันเป็นลักษณะพิเศษของคนหนุ่มสาว ในการก้าวสู่เส้นทางการเผยแผ่พุทธศาสนาที่ทันสมัย พุทธศาสนาเดิมทีเป็นศาสนาตะวันออกที่ไม่แสดงออก นับแต่เผยแพร่จากอินเดียสู่จีน เป็นเวลาพันกว่าปี ดำเนินไปแบบตามแต่บุญวาสนามาตลอด และไม่เคยโฆษณาชวนเชื่อดึงคนเข้าวัดอีกทั้งไม่เน้นการประชาสัมพันธ์ แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปวิทยาการก้าวหน้า การเมืองเศรษฐกิจสังคมสภาพแวดล้อมในปัจจุบันไม่เหมือนวันวาน ประสบการณ์และความคิดคำนึงของศาสนาในรูปแบบเก่า ตามไม่ทันกับความเรียกร้องต้องการของสาธุชนที่หลั่งไหลกันเข้ามา มีวิธีอะไรที่จะนำพุทธธรรมคำสอนที่เป็นจารีตประเพณีกับสภาพชีวิตที่ล้ำสมัยเกี่ยวร้อยเข้าด้วยกัน ใครจะมาทำให้พุทธศาสนิกชนตระหนักรู้ในอริยสัจสี่ ซึ่งไม่ใช่แค่กล่าวเตือนในเรื่องบาปบุญคุณโทษ ท่านเจ้าพระคุณบอกว่า ความยากของพระพุทธศาสนาไม่เพียงอยู่ที่ความลึกล้ำของหลักธรรมคำสอน แต่อยู่ที่การเผยแผ่พุทธธรรม จะต้องขับเคลื่อนไปตามกาลสมัย ไม่ใช่หนทางที่เสี่ยงภัยแต่อยู่ที่การวินิจฉัยได้ตรงตามเหตุปัจจัย ตัวท่านเองจึงออกมาแบกรับการเป็นผู้บุกเบิก ผู้นำเส้นทางสายใหม่นี้อย่างกล้าหาญ สมัยที่ท่านอยู่ในแผ่นดินใหญ่จีน พอจะรู้มาบ้างถึงอิทธิพลของการสื่อสารประชาสัมพันธ์ยุคใหม่ ได้นำไปทดลองใช้กับการเผยแผ่พุทธธรรม ทว่าการพัฒนาอย่างมีแบบแผนจริงๆ กลับมาเริ่มต้นภายหลังเมื่อท่านมาที่ไต้หวันแล้ว ในด้านการใช้หนังสือเผยแผ่พุทธธรรม ท่านเจ้าพระคุณซิงหวินมีความผูกพันเป็นพิเศษ หลายสิบปีมานี้ท่านไม่เคยขาดการใช้หนังสือแห่งปัญญา เผยแพร่ความสุขในฌาน ความยินดีในธรรมเลย นิตยสารที่ท่านทำที่ชื่อเจียซื่อ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นผู่เหมิน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาการเรียบเรียงการจัดจำหน่าย ล้วนนำหน้าวารสารพุทธศาสนาที่มีทั้งหมดในประเทศ ไม่เพียงเผยแพร่ในหมู่สานุศิษย์เท่านั้น แต่ยังได้เข้าถึงผู้อ่านทั่วไป โดยผ่านทางระบบการจัดจำหน่ายสมัยใหม่ ที่หายากยิ่งคือด้านการเงิน การโฆษณา และรายได้จากการจัดจำหน่าย ไม่เพียงมีรายรับรายจ่ายที่สมดุล แต่ยังมีผลกำไรอีกด้วย นับเป็นวารสารพุทธศาสนาที่อยู่ในระดับชั้นแนวหน้า นอกจากเป็นบรรณาธิการนิตยสารแล้ว ในด้านการสร้างงานขีดขีดเขียนเขียนของตัวท่านเจ้าพระคุณเอง ก็มีผลงานที่งดงามแสดงออกมาให้เห็น ผลงานของท่านมีสุดคณานับ ชีวิตท่านไม่เคยผ่านการอบรมหลักวิธีการเขียน แต่ความกระตือรือร้นที่มีต่องานเขียนหนังสือดำรงอยู่ตลอด จนยากที่จะหักห้ามได้ เห็นปากกาเหมือนไม้ปัดฝุ่น อยากปัดกวาดสิ่งสกปรกออกไปจากจิตใจคน ในช่วงที่อยู่วัดฝ่าหวินในเหมียวลี่ ท่านเขียนการขับร้องที่ไร้เสียง ปีคริสต์ศักราช 1953 พิมพ์หนังสือเล่มหนึ่งชื่อ เจ้าแม่กวนอิมสามัญมุขปาฐะ ได้ถูกนำไปแก้ไขเป็นบทละครเวทีในทันที ต่อมาเป็นภาพยนตร์ภาคภาษาจีนกลางและฮกเกี้ยน ในเรื่องชื่อ สาวน้อยร้อยช่าง ภิกษุหมื่นตำลึง จนกระทั่งมาเป็นละครโทรทัศน์ในชื่อ บุพเพข้ามภพ เรื่องราชครูวี่หลิน ที่ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ในปีคริสต์ศักราช 1993 มีเบื้องหลังการเขียนมาจากกระโถนฉี่ กระตุ้นแรงบันดาลใจ ท่านเจ้าพระคุณเล่าด้วยความทรงจำที่เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นวันวานว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ในระหว่างตระเวนเผยแพร่พุทธธรรมรอบเกาะ ท่านและเพื่อนเก่า พระธรรมจารย์จูวิน ได้ไปขออาศัยชาวบ้านครอบครัวหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ชายเขา ในหมู่บ้าน หนานโถหวีฉือ ในเขตชนบท ไม่มีห้องส้วมในบ้าน ในห้องนอนวางกระโถนฉี่ไว้ใบหนึ่ง กลิ่นเหม็นตลบอบอวน จนสุดจะทนหลับตาลงได้ นี่ท่านจูวิน ผมนอนไม่หลับ ท่านเล่านิทานให้ฟังหน่อยสิ พระธรรมจารย์จูวิน ผู้มีตำนานนิทานเต็มพุง ชื่นชอบการเล่านิทานเป็นที่สุด ถ้างั้นผมจะเล่านิทานเรื่องราชครูวี่หลินแล้วกัน ฟังนิทานจบ แสงทองรำไรอยู่เหนือขอบฟ้าพอดี ผมจะไม่ทำให้การเล่านิทานของท่านเสียแรงเปล่า หลังกลับไปแล้ว ท่านพระเถราจารย์ซิงหวินก็ก้มหน้าก้มตาอยู่บนโต๊ะ จัดการเรียบเรียงนิทานเรื่องนี้ขึ้นเป็นหนังสือ ในยุคแรกใช้นามปากกามะคา ไม่ต่างอะไรกับดาวแห่งศิลปินของวงการพุทธศาสนาดวงหนึ่งลอยสูงขึ้น มีเพื่อนที่เป็นข้าราชการฝ่ายบุคคลในศาลาว่าการจังหวัด เคยชักชวนให้ท่านเปลี่ยนอาชีพตั้งแต่เมื่อ20 กว่าปีก่อน โอ้ยลีลาการเขียนของท่านแบบเนี้ยไปเป็นนักข่าวดีกว่า ไม่เพียงเป็นนักเขียน ท่านยังได้ก่อตั้งสำนักพิมพ์โฝกวง จัดพิมพ์หนังสือชุดที่มีหัวข้อครอบคลุมเกี่ยวกับพุทธศาสนา เช่น ชีวประวัติ หลักธรรม วรรณกรรม ระเบียบพิธีกรรม เป็นต้น และต่อมาได้พัฒนาไปเป็นหนังสือมีเสียง วิดีโอเทป ด้านคัมภีร์พุทธศาสนา มีพระไตรปิฎกฉบับโฝกวง เป็นฉบับปกแข็ง รูปเล่มสวยงาม คัมภีร์พุทธศาสนา เทียบภาษาจีน อังกฤษ และพจนานุกรมฉบับโฝกวง ซึ่งได้รับรางวัลโล่ทองคำเป็นเกียรติคุณ บันทึกที่ท่านได้เขียนลงนิตยสารผู่เหมินประจำทุกเดือน ได้พิมพ์เป็นหนังสือรวมเล่มรวม 20 เล่ม เป็นสื่อกลางที่ดีที่สุดในการเชื่อมใจของท่านและศิษยานุศิษย์ที่เป็นทั้งพระและคฤหัสถ์ทั้งในและต่างประเทศ ขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างรูปแบบใหม่ของการเผยแผ่พุทธธรรมด้วยตัวหนังสืออีกด้วย ปัจจุบันมีการแลกเปลี่ยนวิชาการพุทธศาสนาระดับสากลบ่อยขึ้น เพื่อสนองความต้องการคัมภีร์พระพุทธศาสนาของต่างประเทศ ทางโฝกวงซันร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเบิร์กเลย์วิทยาเขตแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ร่วมกันนำคัมภีร์พระไตรปิฎกถ่ายเก็บลงในซีดีรอม ท่านเจ้าพระคุณมองว่าการสื่อด้วยหนังสือไม่เพียงทำให้คนในยุคนี้ภูมิภาคนี้ที่สามารถสัมผัสความยิ่งใหญ่แห่งเจตจำนงของพุทธเจ้าเท่านั้น แต่หลังจากนี้อีกหลายพันหลายหมื่นปีสรรพสัตว์ในโลกใบนี้และโลกหน้าก็สามารถเข้าถึงความหมายอันงดงามของธรรมธาตุแห่งปัญญาจากหนังสือแห่งปัญญานี้ นับว่าท่านเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะและมีความตั้งใจมุ่งมั่นเป็นอย่างสูงในการที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาท่านจึงนำวิธีการต่างๆมาใช้และด้วยความที่มีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการที่กว้างไกลนะคะท่านก็จะไม่ปิดกั้นความคิดทั้งของตัวท่านเองและลูกศิษย์ก็สามารถที่จะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการเผยแผ่พุทธธรรมเพื่อให้พุทธศาสนาเข้าสู่ครัวเรือน และให้พระพุทธศาสนาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน และแม้จนบัดนี้ในวัย 87 ปีแล้วท่านก็ยังคงมีงานเขียนอย่างสม่ำเสมอ และยังให้คำปรึกษาบรรดาศิษย์ในการเผยแผ่พุทธธรรมด้วยการนำวิธีการและเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้อย่างต่อเนื่อง เราก็ต้องมาติดตามในตอนต่อไปนะคะว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ดิฉันแสงอรุณ กาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ